กินข้าวโพด
<chuckles>
อ่า วันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันเลยก็ช่องเที่ยวกับ เที่ยวกับอะไร
เที่ยวกับบัง
อืม ครับ วันนี้เรามาเขาเรียกว่า อันนี้เป็นที่เปิดใหม่ ที่เปิดใหม่ซึ่งอยู่เขาเรียกอะไรนะ อยู่ใกล้ๆ
บางพระ
อยู่แถว มันจะเลี้ยวแยกออกมาจากเลควิว
อืม
ใช่ จะมาทางเดียวกันก็คือจะขึ้นเขาเขียว ตรงมาถ้าตรงไปจะเป็นไปทางเลควิวจะเบี่ยงซ้ายมาทางเขาเรียกฟูลมูนแคมปิ้งใช่ป่ะ
ไม่ใช่ full moon moonlight
เออ Moonlight Camping Full Moon คือเบียร์
<chuckles>
<laughs> พูดผิด
เมา <chuckles>
ตรงนี้เป็นลานเปิดใหม่นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ จริง ๆ แล้วตรงนี้มันเป็นลานดินของพวกรถเทรลเลอร์ อ่า เป็นลานดินของพวกรถเทรลเลอร์ ทีนี้มันมีพื้นที่ว่างของที่เขาเนาะ พื้นที่เขาเลยทำเป็นที่กางเต็นท์ไปด้วย บางคนเข้ามาอาจจะตกใจว่า เฮ้ย ทำไมมันมีพวกรถเทรลเลอร์วิ่งเยอะ จริงๆเขาจะมีพวกลานพวกเทรลเลอร์
หือ
พวกรถขนดินด้วย
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า สถานที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสนามหญ้า
สนามหญ้าโล่งๆ
ใช่เป็นสนามหญ้าโล่งๆอืม
รอบล้อมด้วยภูเขา
ซึ่งวิวภูเขา ตอนนี้เราอยู่ก็ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
รู้สึกว่ามาทำเขาเรียกอะไรนะ มาทำคลิปช่วงหลังๆเนี่ยจะเจอแต่ฝน
ใช่
อืม ทีนี้ไอ้ในส่วนของบรรยากาศวิวเนี่ย เดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูทีนึง เพราะตอนนี้เนี่ยฝนตกเนาะ
ใช่
มันก็เลยทำอะไรไม่ได้
เป็นสถาน
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวยังไงผมถ่ายวิวบรรยากาศตอนฝนตกให้ดูก่อนนะครับ
ใช่
ส่วนค่ากางเต็นท์
คนละสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่
แต่ช่วงนี้เปิดใหม่โปรโมชั่น ถ้ากดไลค์กดแชร์ในเพจ คือลดคนละ หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์เที่ยวกับบังหรือว่าเพจเขา
อ๋อ กดไลค์กดแชร์ในเพจเขา แต่ว่าใครอยากจะสนับสนุนของพวกเราช่องน้อยๆก็กดไลค์กดแชร์เที่ยวกับบังบังเบิร์ดด้วย
ถูก โอ้ ตัดผมใหม่ด้วยนะเนี่ย นะครับ
<chuckles>
วันนี้ก็เหมือนเดิม ก็กินตามปกติเอ้ยวันวันนี้เรามาแบบง่ายๆ จะเป็นเขาเรียกอะไรนะสุกี้เซเว่น
ใช่
สองถุง
สองถุง
ถุงละห้าสิบห้าบาท หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับ อร่อย อันนี้อร่อยจริง วันนี้มากินแบบง่ายๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย อ่า มาดูบรรยากาศตอนฝนตกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอฝนหยุดผมจะไปถ่ายพวก
อือฮึ
อ่า ห้องน้ำแล้วก็วิวรอบๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง
โอเค
นะครับ เจอกัน เพราะเดี๋ยวตัวไปถ่ายไก่เป้กำลังทำกับข้าวเลยนะรู้ไหม
อืมอืม
บอกพี่วันนี้เรามีเพื่อนด้วย
สมาชิก สมาชิก สมาชิกกำลังทำกับข้าว แวบ โอ้ ตรงนี้สวย
นี่มาตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปถ่ายให้
อ่ะ
อ้าว นี่เลย
นี่ไปเดินถ่ายไปเลย
เป็นยอด ตอนนี้ฝนตกนะครับอาจอาจจะไม่เห็นเม็ดฝนแต่อันนี้วิวอ่าตอนฝนตกก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เขาเรียกอะไรเนาะอยู่ใต้ต้นไม้เหรอ
ใช่เดินมาจากไหนใต้ทับ
โทรศัพท์เจ้าลืมไปมันกันน้ำนี่หว่า
ระวังเปียก
นี่นะครับ นี่
เนี่ยเดินไปหาน้องหนูไปถ่ายน้อง
นี่เต็นท์เราเต็นท์เราอยู่นี่แม่บ้านกินข้าวโพด อ่ะไปอ้อ
ไป เราจะพาเดินชม สถานที่กัน
ไป อันนี้คือได้ได้เวลาแล้วไง
ได้เวลาแล้ว ไม่ร้อนละ สถานที่กว้างมากเห็นปะ
เอา
อู้ ฝั่งนู้นมีหมอก เพราะว่าฝนตกเห็นหมอกไหม
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะเอาจริงๆวันนี้ตอนแรกอะ เขาเรียกว่าอะไรนะตอนแรกเหมือนไม่มีคนเนาะ
ใช่
เพราะเรามา
ตอน ตอนแรกอะน้อง น้องมาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงแต่เราอะยังไม่ได้ออกมาน้องบอกว่า
อืมมันเหมือนไม่มีคน
อุ้ยไม่มีใครเลย น้องบอกยังไม่มา พอสักพักเรา เรามาประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนาะ
อืมตอนนี้คนเยอะมาก
ตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยมาแล้ว
อ่า
นู่นดูหมอกอะสวยจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำ
อืม
อันนี้ก็กางได้ กางได้หมดเลย
ไป
ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็กางได้
อันนี้อืม
โอ้ ฝั่งนั้นหมอกสวยเลย นี่เต็นท์เราอยู่ตรงนู้น
อืมอันนั้นเต็นท์เรานะครับเป็นสีดำของเราวันนี้เขาเรียกอะไรนะ ดำดำคนเดียวอยู่ในเขตพื้นที่
<laughs> ส่วนมากเราจะเจอแต่กระต่ายสีแทนใช่ปะ
ตอนนี้เราโดนล้อมด้วยอ่า หมีนะครับพี่หมี ไป แล้วก็ขึ้นอันนี้ก็คือขึ้นไปข้างบนหน่อย
ตรงนี้ ใช่ เวลา เวลาที่เรามาใช่ไหม เราจะต้องไปลงทะเบียนตรงที่เขาจะมีเป็นตรงไหนนะ ตรงตรงสีขาวๆข้างหน้าใช่ไหม
อืม
มันจะมันจะได้ยินไหม
ใจเย็น
เออลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องขับรถมาตรงเนี้ย จุดลงของ
เฮ้ยนี่นี่นี่อย่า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 ลืมอย่าลืมอย่าลืมชี้พี่พี่คนนู้นด้วย
จุดลงของจะมีพี่พี่ผู้ชาย อ่าพี่พี่เบนซ์ใช่ไหมเขาชื่อพี่เบนซ์ไหม
นู่นเสื้อแดงนู่น
เออนั่นแหละเขาจะเป็นคนแนะนำว่าเราจะต้องจอดรถตรงไหนรถเข็นอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่
อ่าพี่ตรงนี้เขาจะคอย
ใช่ นี่นะครับ
ต้อนรับ
จะประมาณ
คอยต้อนรับเวลาทางเข้า
อันนี้คือวิวตรงนี้เป็นพื้นที่สามารถกางได้ทั้งหมด
สวยมาก ใช่ ฝั่งนู้นก็กางได้นะ แต่เรายังไปไม่ถึง
นี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพี่
นี่ พี่เบนซ์ใช่
ใช่ไหมอ่า
เออ เห็นไหม
นี่นี่พี่เขาจะ
พี่เขาจะคอยต้อนรับคอยประชาสัมพันธ์บอกว่าตรงเนี้ยกางได้
ใช่
มีรถเข็นตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ปะ
เดินเดินไปเรื่อย
อืม เรามาถึงปุ๊บ แล้วก็มาลงของตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้รถเข็นได้หมดเลย
ๆใช่ไหม อืม
ก็จะมีสองฝั่ง
ใช่ อ่า เดินไป
ตรงนู้นเห็นไหม ถ้าเราข้ามสะพานไปตรงนู้นจะเป็นตรง
อ่ะเราเดินเราเดินไปดูตรงประชาสัมพันธ์อ่า
ประชาสัมพันธ์ไปเราเดินไปดูดีกว่า
เดินนำไป
ร้านเขากว้างมากเลยนะ
อืม
มีแต่คนสวยๆมานะวันนี้ เออ ตรงนี้ก็สวยนะ เนาะ
เออ วิวตรงนี้ก็น่าลงเรือ
สวย เออสวยทุกที่เลย สวยทุกจุด
เป็นเป็นวิว เป็นพื้นที่สวยมาก
ใช่ใช่สวยแล้วก็กว้าง ดูหมอกดิ ไป
อ่ะ เราเดินข้ามสะพานไป เดี๋ยวมันจะมีเล่น surfboard ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่เราไม่ได้เตรียมชุดมา เล่นได้ฟรีเนี่ย
อ่าไป
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถึงนู่นแหละ
เดินไปดู
นี่ข้ามสะพานสวยมาก คิดว่าเป็นนางแบบ โอ้ดูดอก
นี่ไง ไป
นี่ตรงนี้เป็น
อันนี้จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็
ประชาสัมพันธ์เขา
อันนี้ก็กางได้เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ได้กางได้กางได้หมด
นี่กางได้ ส่วนตรงนั้นจะเป็นประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้กางได้
กาแฟเหรอ
ไป เดินไปดูตรงประชาสัมพันธ์ ตรงนี้ อ่าอ๋อเข้าไปดูตรงนี้คืออะไร
ตรงไหน
เนี่ย
ได้พี่อ้วน
นี่
อ่ะเข้าไปดิ
เป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะตรงนี้
เป็น
ใช่ครับ
โอ
เป็นอันนี้เป็น
ร้านกาแฟครับ
้ขอถ่ายหน่อยร้านสวยมาก
ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวผมกำลังจัดจัดร้านให
ประชาสัมพันธ์แล้วก็
<laughs>
ม่อยู่ครับตอนนี้
มีกาแฟ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้สั่งกาแฟได้ยังครับเนี่ย
มีกาแฟขายด้วย
ก็มีมี
<chuckles> มี
อ่า ยังยังไม่มี
อะไรนะ
<chuckles> ยังไม่มี
ใช่ไหม
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองสูตรสัก
<laughs> ได้
<laughs> ได้
สักวันหนึ่งพี่
ได้ได้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ค่ะ <chuckles> เออ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมมาลองดีกว่า
อ่าได้ครับพี่
ได้
โอเคครับ
ได้ครับ
นี่ตรงนี้เขาก็จะมีเป็น
อ่า อเมริกาโน
อเมริกาโน่่ใช
ไม่ไม่ห่วานของผมจะไม่หวานใช่ใช่ครับ
เมเมนูเดียวกันเลยพี่
เออใช่ใช่
ขอบคุณครับ
นี่เขาก็จะมีเป็นเต็นท์แบบนี้นั่งแบบแคมปิ้งขายกาแฟด้วย
ไป อ่ะเราเดินไปทางนู้นดูต่อ
ไป เดินอ้อมไปนู่นเนาะ
อ่าใช่เดินไปดู ตืด
ว่าไหนต้องใส่
เห็นไหมสาวๆกำลังกวาดใบไม้เลยเนี่ยเห็นปะ
อืม <chuckles>
<laughs>
อ่า
สะอาดสะอ้านเห็นไหมใบมงใบไม้มีคนดูแลอย่างดี
เดินเดี๋ยวเดินไปทางนู้นดู ฝั่งนู้นก็
ลานกว้าง
อืม
พอฝนตกแล้วหมอกเยอะเนาะดูดิ ฝั่งนี้ติดเขาก็จะเป็นหมอกหมดเลย
อ่ะไป จะเดินอ้อมใช่ไหม
ใช่เดินอ้อมนี่ตึ๊ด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 ไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปตรงนั้น
อ่า
อืม ตรงนี้เหมือนเขากำลังขุดเป็น อะไรสักอย่าง
ตรงนี้ไอ้ฝั่งฝั่งเนี้ยไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเขตพื้นที่เดียวกันหรือเปล่า
เพราะเรา น่าจะคนละเขตแหละ
อ่าไปเราเราจะยังไม่ถ่ายเพราะเหมือนจะคนละเขตกัน
เออ อ่า
เราจะเป็นมาฝั่งนี้อย่างเดียว
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นอะไรแต่คล้ายๆกับ
ใช่
เหมืองคล้ายๆกับอะไรเนาะ
อืม แต่
นี่ดูน้ำ
แต่ฝั่งฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ถ้าเป็นเขตพื้นที่เดียวของของเขาอะถ้าทำเป็นเหมือนเหมือนแกรนด์แคนยอนแล้วกลางรอบเนี่ยจะสวยมาก
เออ
ใช่ไหม
ดูหมอกเนี่ย
อืม
ดูอ่าน้ำลึกอยู่นะพี่เขาบอกลึกอยู่ลึกพอสมควร
นี่ โอ้สวย
สวย ที่ชอบหมอกฝั่งนี้ป่ะ น่ะ
อืม
โอ้โห
มีหมอกนะครับ
ชลบุรีมีหมอก
เพื่อนๆนี่ มีตอนเนี้ยธนบุรีมีหมอกสวยมาก อ่า เดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันอีกที ผมว่าตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้ อ่า ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ ที่นี่ไม่มีร้านร้านค้านะ
ไม่มีร้านค้ายังไม่มีเพราะตอนนี้เขาเขาเปิดใหม่
เออเพราะว่าเพิ่งเปิด อ่า เพิ่งเปิดใหม่ยังไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรขาย
อ่า
เพราะว่า เราเข้ามาเนี่ย เราต้องซื้อเข้ามาก่อน
ซื้อมาจากข้างหน้าแต่ร้านค้าเขาก็มีมีอยู่ตรง ตรงทางเข้ามานิดเดียว
เฮ้ยแต่แต่คือทางเข้าอ่ะ มันเป็นทางเดียวกับทางเข้าเขาเขียว
ใช่
อันอันนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเขามีรถเจาะหินอยู่ข้างๆ
ถูกเจาะใช่
ใช่ แต่เดี๋ยวเขาก็คงจะหยุดแล้วครับ เพราะว่าน่าจะแค่สี่โมงห้าโมงเขาก็น่าจะหยุดเจาะแล้ว
ใช่
ทีนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะอ้อมันเป็นทางเข้าเดียวกับเขาเขียว ทางไปสวนสัตว์เขาเขียว
ใช่
ทีนี้ระหว่างทางมันก็จะมี
เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
อ่า แต่ว่าของกินอาจจะมีพวกไก่อบโอ่งมีพวกคงภาษาใต้คงภาษากลางอะไรนะ
เออ ข้าวโพด
ข้าวโพดถูกนั่นแหละ
ภาษาอีสานล่ะ บักข้าวโพด
อ่า มันจะมีขายอยู่ตลอดทาง แล้วก็จะมีพวกของของของกินนะครับตอนนี้มันมันจะมีขายตลอด
<chuckles> เออใช่ก็มี เหมือนถ้าเราไม่ได้ซื้ออะไรมา ถ้าเราออกไปก็แป๊บเดียว
เนี่ย ฝั่งเนี้ยเนี่ยเขาจะกางได้หมดฝั่งนี้จะเป็นใกล้ๆทางเข้าจะไม่จะไม่ติดริมน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นริมน้ำ
กางได้หมด อ่าใช่ไม่ติด นี่ไง แล้วก็มาเล่น
นี่
ซัพบอร์ด ได้
อ่า ระหว่างเดินกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวไม้กันสั่นอีกอันหนึ่งมา อาจจะมีการสั่นนิดนึง นี่นะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้มันก็จะมี อันนี้เขาเขาจะมีให้เล่นเขาเรียกอะไรนะ surfboard เหรอ
ซัพบอร์ด
อ่า นี่ นี่ นี่จะประมาณนี้ SUP board อ่า
อยากถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้เป็น SUP board นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมต่อเนาะ เดี๋ยวอันนี้ผมขอถ่ายรูปให้แม่บ้านแป๊บนึงอ่ะมา อ่ะ
ไป
หลังจากถ่ายรูปเสร็จเนาะ เราถ่ายรูปวิวตรงนี้กัน
ถ่ายรูปเสร็จกันไปต่อ
เราก็จะเดินไปทางอะไรนะอ้อ
<chuckles> หือ
เฮ้ย เราจะไม่เลี้ยวขวาดิ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหน
อันนี้
ป้ายอะไร
อันนี้เป็นชื่อสถานที่กางเต็นท์นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหน
Moonlight Camp
เขาเรียกว่า
and Cafe
อยากลองสถานที่ใกล้ๆ ก็มาดู ชื่ออะไรนะ
Moonlight Camp
อีกทีนึง อีกทีนึง
Moonlight Camping and Cafe
แอน โอเค ไป
<chuckles> นี่อ่านตามตัวเลยนะ เราจะอ้อมไปนู่นหรือเราจะ
อ่า เรา เราจะ เราจะไม่ทาง เราจะเลี้ยวทางซ้ายนะครับ เพราะถ้าไปทางนู้นเนี่ย
อ่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นมุม มุมกว้าง มุมไกล ก็จะถ่ายให้ดูเป็นสถานที่กางเต็นท์ ก็ จะประมาณนี้
โอ้ ดูหมอก หมอกกำลังมา
เนี่ยครับหมอกสวยมาก เพราะว่ามัน
หมอกสวยมาก
ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ฝนเพิ่งตก
ฝนตกอืม
อืม เห็น เห็นเต็นท์เราไหม เต็นท์เราอยู่ไหน
นู่นสีดำ
นู่น
พอดีเลยเรา เราเดินอ้อมไปตรงนี้ เราก็ไปถึงห้องน้ำเลย
อ่ะไป เราเดินไป
ไป
วันนี้เราโดนพี่หมีล้อมนะครับวันนี้
<chuckles>
พี่หมีล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะฮะ อ่ะไป เอาจริงๆที่เนี่ย ก็เหมือนที่อย่างที่บอกคือเขาน่าจะเป็นลาน เขาเรียกอะไร ลาน ลานวิ่ง ลานรถบรรทุกเหรอ รถสิบล้อขนดินป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อืม
แต่ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่า
ใช่เพราะ เพราะมันมีรถบรรทุกเข้าออกตลอดไง
ใช่
เป็นลาน น่าเป็นลานวิ่งดินนะครับ แต่ทีนี้เหมือนพื้นที่พี่เขาเยอะ ก็เลยทำเป็นลานกางเต็นท์เพิ่งเปิดใหม่ ส่วนรายละเอียดตรงนี้คือ คืออัน อันนี้คือผมเป็นคนคิดขึ้นเองนะ คือผมเดาเองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
<chuckles> เพราะว่าเพราะว่าระหว่างทางที่เราเข้ามาเราจะเห็นเป็นรถ
ใช่
รถลาก
เพราะว่าระหว่างทางเราจะเห็นเป็นรถขนดินรถสิบล้อตลอด
เขา ใช่
เราก็เลยเดากันว่าน่าจะเป็นลาน ลานดินนั่นแหละ แต่พี่เขาคือ เขาเรียกว่าเอามาทำเป็นลานกางเต็นท์เพิ่มเติม
แต่จุดที่เราอยู่ก็คือจะใกล้ห้องน้ำ
อืม นู่นนะครับ เราจะอยู่ฝั่งนู้น
ห้องน้ำจะมีอยู่จุดเดียว
อ่ะ เดินไปอีกทีหนึ่ง เดินไป เขาเรียกว่า
แต่ตั้งแต่มายังยังไม่เคยไปเข้าห้องน้ำเลยนะ
ไอ้ อืม เนี่ยไปเข้าห้องน้ำกัน
<chuckles> เนี่ยจะเป็นเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำ
ไม่แต่ทาง ทางพี่ พี่เจ้าของพื้นที่เขาก็บอกไว้ว่า อาจ อ่า อาจจะต้องขออภัยเนาะ เพราะว่าบางทีห้องนงห้องน้ำหรือว่าอะไรมัน มัน มันร้านขายของเอย ห้องน้ำเอย บางทีมันอาจจะยังไม่ค่อยเพียบพร้อมเท่าไร
อาจจะตามมาทีหลัง
อา เพราะว่าพี่เขาเพิ่งเปิด
แต่เขาก็ห้องน้ำเขาก็แยกชายหญิงอยู่นะ
เพิ่งเปิดได้เท่าไรนะ สอง อาทิตย์เปล่า?
อ่าสอง
อา เพิ่งเปิดได้ สอง อาทิตย์ ทีนี้ อ่า อาจจะมีบางอย่างขาดเหลือบ้างอะไรบ้าง อย่างงี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่เขากำลังเริ่มพัฒ พัฒนา
จริงๆถนนเขาก็มีนะแต่เราทางลัด
อืม อันนี้เราเดินทางลัด <chuckles> เนี่ยครับ ตรงเนี้ยจริง ๆ เนี่ยกางได้ มัน แต่ว่าพื้นที่มันจะเอียงนิดหนึ่ง
อู้ดูมองไปทางนู้นนะหมอก
อื้อฮือ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวอีกทีหนึ่ง
สวยมากอ่ะ
อันนู้นคือห้องน้ำนะ นู่น นู่นห้องน้ำ นี่ผมให้ดูวิวอีกที
ดูดิ โอ้โห
สวยจริงครับ
สวยสวยสวยจริง
อ่า นี่จะประมาณนี้เลย
หมอก ไป
นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำดีกว่า
อืม
ขอชื่ออีกทีนึง อะไรนะ
Moonlight Camping and Cafe
Moonlight Camping นะครับ ถ้าพี่ๆทางแอดมิน Moonlight เข้ามาเห็นก็ เขาเรียกอะไรนะ ช่วยชงช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะ
<chuckles> ช่องอะไรนะเที่ยวกับบัง
<laughs> เที่ยวกับบังเออ รอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้ามา รอบหน้าเดี๋ยวผมอาจจะมาอีก ถ้า ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่เขามีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะมาอีกไง
ใช่ มาอัปเดตเรื่อยๆเพราะมันอยู่ใกล้เราไง
อ่า เพราะว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ เราอยู่ทั้งบ้านบึงทั้งศรีราชาสองที่ ทีนี้เราก็จะใกล้ทั้งสองที่ เรา เรามาจากฝั่งไหนมันก็ใกล้หมด สะดวกด้วยทีนี้
เอออันไหนอันไหนชายหญิงยังไม่มีป้าย
อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
แต่ขวาน่าจะเป็นชาย
ป้ายน่าจะอยู่ข้างในนะ
อืมแต่เหมือนเห็นน้องผู้ชายเข้าฝั่งนี้แสดงว่าผู้หญิงก็ต้องฝั่งนั้น
ไป อืม อันนี้เราผมจะพาไปดูห้องน้ำก่อน
<coughs> เดี๋ยวเบิร์ดก็ไปถ่ายผู้ชายเลยนะ เดี๋ยวนี้จะไปเข้าผู้หญิง
ไป
เบอร์ไหวแล้วไม่ได้เอากระดาษทิชชู่
ผู้หญิงฝั่งไหน
น่าจะผู้หญิงฝั่งนี้
อ่ะ อันนี้เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเข้าไปทำธุระก่อน
ไม่ เดี๋ยวอ้อถือตัวนี้ไปถ่ายผู้หญิงเลย เดี๋ยวเบิร์ดเอาของเบิร์ดถ่ายผู้ชายเอง
มา
อ่ะ อันนี้เราไปถ่ายผู้หญิงเนาะไป
อ่า ถ้าสมมุติเราถ่ายไปแล้วมันผิดก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ น่าจะยังไม่มีใครมานะ ห้องน้ำโอ้ยาวเฮ้ยเบิร์ดหรือเป็นผู้ชายวะตรงเนี้ย
ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวกำลังสับสนกันอยู่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายมันมีโถฉี่อะตรงเนี้ย เบิร์ด
ห้องน้ำตัวนี้ผมว่าน่าจะสนอยู่ว่าฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายเพราะว่า
แต่ตรงนี้มันมีโถสองโถอะโถฉี่อะ
โถฉี่สองโถเหรอ
เออ
อันแสดงว่าฝั่งเนี้ยเป็นผู้หญิงงั้นเราเดินสวนกันไป
<laughs>
แสดงว่าฝั่ง
เออ เออ ใช่ อันนั้นเป็นผู้ชาย
ก็คือ
อันนี้เป็นผู้หญิง
เขาเรียกว่าถ้าเดินถ้าเดินมาเข้าห้องน้ำเนี่ย
ข้างหลังจะมีที่ล้างจาน
ถ้าซ้ายมือเป็นผู้ชายขวามือเป็นผู้หญิง ว่าผู้ชายไม่ใช่
นี่ แบบนี้เลย เป็นชักโครกหนึ่งห้อง สองห้อง อ๋อ โอเค
เรียกว่าถ้าเดินถ้าเดินมาเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าซ้ายมือเป็นผู้ชายขวามือเป็นผู้หญิง เพราะผู้อ่าถึงไม่มีป้ายติดแต่ดูง่ายๆนะครับอ่าฝั่งผู้ชายมีโถฉี่ อ่า นี่จะเป็นฝั่งผู้ชาย อันนี้จะเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นจุดล้างมือ อันนี้ก็จะมีถังขยะนะครับห้องน้ำตัวนี้เพิ่งสร้างใหม่เลย ใหม่ทุกอย่างยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลย ก็ตามสเต็ปช่องเที่ยวกับบังรีวิวห้องน้ำทุกรอบ เจอนี่ครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ห้อง ห้องน้ำก็จะเป็นสอง ห้องนะครับแล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำสองห้องน้ำสองนะครับ ใช่ไหมวะผมพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะห้องอาบน้ำ จะบอกว่าห้องขี้มันก็กระไรอยู่เป็นว่าห้องอาบน้ำสองห้อง ห้องน้ำสองห้องแล้วก็โถปัสสาวะ สองโถสำหรับอ่าห้องน้ำชาย นะครับอ่าอันนี้จะประมาณนี้พี่เขาอาจจะยังไม่ได้ติดป้ายเนาะ ก็ ผมชี้แจงไว้ก่อนว่า ถ้าเดินเข้ามาทางห้องน้ำเนี่ยซ้ายมือเป็นห้องน้ำชายขวามือเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ อืม ยังใหม่มากนะครับก็เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกนิดนึง อ่าด้านหลังจะประมาณนี้นะครับด้านหลังไม่มีโถฉี่เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าจะเป็นพวกแทงน้ำ ไป ก็จะประมาณนี้นะครับ
เรา
อันนี้นะครับ
<laughs>
วันวันนี้เขาเรียกอะไรเราเอามาแค่ของในเซเว่นสองอย่างคือ
น้องแว่ง
ใช่ไหม
สุกี้
เรามีแค่ซูกี้อันนี้เราไปแอบถ่ายน้องเราได้กลิ่นกุ้ง
นี่เราแอบ เราแอบ เราแอบไม่ให้น้องเห็น
<laughs> เราได้กลิ่นกุ้งไปตามไปครับวันนี้วันนี้เราเรามีเรามีกลิ่นกุ้ง
<laughs> ทำยังไงมันถึงจะแอบวะเนี่ย
<laughs> นี่ครับมาดูวันนี้ อันนี้มีน้องน้องที่น้องที่มาก่อนวันนี้ เมนู
หมอกทางนู้นสวยมากที่เดินไปทางนี้
นี่เลย เมนูกุ้ง อันนี้มีเมนูกุ้งนะครับ
หมอกสวยมาก
อืม แล้วน้องบอกมี
ไหนไหนไหน
มีอันนี้ให้ด้วย
นี่
กุ้งมาให้จานหนึ่ง
นานโอ้โห
นี่ สุดยอดมาก
อ่า
ทำทำ
ยอด
เดี๋ยวรอน้ำจิ้มก่อน
รับมอบก่อน
โอ้ย
โอ้โหขอบคุณ
น้ำจิ้มกำลัง
น่ารัก
ครับ
อยู่
อ่ะ
ไหนดู น่ากินมากขอบคุณครับ
น่ากินมาก
วันนี้ได้กุ้งแล้วหนึ่งจาน
นี่ไม่เสียแรงนะเราซื้อข้าวโพดมาฝากเออเฮ้ย
<laughs> เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะข้าวโพดข้าวโพดสองฝักแลกกุ้งหนึ่งจาน
ข้าวโพดสองฝักได้กุ้งหนึ่งจานพามพาม
<laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็มาเจอถ้าตอนกลางคืนฝนไม่ตกไงเดี๋ยวมาเจอวิวกลางคืนอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรนะมีหมอก
ตลกบริโภค มีหมอกเนี่ยตอนนี้ก็มีแล้ว
เหมือนอ่า เพราะว่าปกติเราไปพวกเลควิวพวกอะไรมันจะมีหมอกตอนเช้าเนาะ
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่ของชลบุรีตรง Khaokheow เนี่ยว่าตอนเช้าจะมีหมอกไหมนะครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง โชว์กุ้งหน่อย <laughs> โอเคครับ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกัน
อืม
ตรงนี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับ สำหรับสาย สำหรับสายแบบเขาเรียกอะไรอ่ะสายชิลๆแบบกินเรียบง่าย ตอนนี้เนี่ยทางเซเว่นเขาจะมีชุดสุกี้อ่าตกชุดละห้าสิบห้าบาท
อืม อืม
มันจะมีอะไรนะอยู่ในถุงขยะก่อน
อืมเนี่ย ทุกคนอาจจะเคยมีแล้วแหละ
อ่า ใช่แต่ว่า
แต่เราอะเห็นมัน
เอออันบางคนอาจจะยังไม่มีก็จะเป็นตัวนี้ก็
เออ อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรวะเกาลูน
ง่ายๆ เกาลูน
ครับ
ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ
อ่าตาเกาลูนเรามาคนละรส
เออแต่เราอะติดใจเราอร่อยไงสะดวกพกพาง่าย
ใช่ เราอันนี้ซื้อมามาถึงปุ๊บก็กิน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 แล้วจบเลย
มันจะมีหมดเลยมีเนี่ยมีผักมีผักมีลูกชิ้นมีหมูเห็นปะ
อ่ามีน้ำจิ้ม
มีวุ้นเส้นมีน้ำจิ้ม
ใช่แล้วก็มีคนอ
อืมใช่มีคนอร์มีไข่มันจะมีเป็นแบบ
อันนี้มันมัน
แบบอะไรนะเขาเรียกทะเลกับหมู่
ใช
อืม
มันจะตกชุดละประมาณห้าห้าสิบห้าบาท
เออใช่
ส่วนน้ำจิ้มในชุดบางคนบอกเฮ้ยน้ำจิ้มจะพอเปล่าน้ำจิ้มในชุดมันก็จะมีไหมประมาณนี้
อืม ใช่ ใช่
นี่นะน้ำจิ้มอยู่แล้วกัน
กินไปชมบรรยากาศไปแต่ละเต็นท์เขาก็เริ่มจัดแสงสีแล้วอะ
อืม ใช่
ไหนไหนไหนก็พาดูไฟแต่ละเต็นท์หน่อยดิ
อืมบรรยากาศกลางคืนนะครับ นี่เต็นท์อันนี้จะเป็นเต็นท์ผม นี่อันนี้จะเป็นเต็นท์ผมนะครับเต็นท์ผมจะเป็น dod จะประมาณนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆจะประมาณนี้ อืมอันนี้เป็นเต็นท์ผมป้าย
อากาศเย็นน่ะ
อ่ะ กลับมาแล้ว
อ้าวดูเต็นท์ตัวเองรอบๆยัง อากาศเย็น
หลังจากหลังจากถ่าย
อ่ะดูเต็นท์
บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆแล้วก็มาดูหมูเดือดกันอีกทีนะครับ
ดูเต็นท์เรารอบๆยัง
นี่ เต็นท์เราเหรออ๋อให้ดูบรรยากาศเต็นท์ตัวเองใช่ไหมรอบๆไปดูกัน
ใช่
อืม นี่ นี่จะเป็นของผม นี่นะครับวันนี้เรานอนใน dod นอนกระต่ายดำ
<laughs> ขาโน้นดูขาโน้น ขาหลัง